ก็ถ้าเกิดรวมรุ่นอากงอาม่าด้วยก็ ห้าถึงหกสิบ ปีได้แล้วครับ
เมนูก๋วยเตี๋ยวที่ร้านมีกี่เมนูนะคะ
ยี่สิบ กว่าเมนูได้ครับ สลับมิกันครับ
นักเรียนกำลังจะเลิกเรียนแล้วมั้งเนี่ย บ่ายสองกว่าแล้ว สวัสดีค่ะ ต่ายอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ตรงวงเวียนนาฬิกานะคะ เราก็ให้สังเกตโรงเรียนเหลียนหัว ร้านที่เราจะกินน่ะอยู่ตรงข้ามโรงเรียน เฮ้ยน้องหมา ต่ายมาวันธรรมดาด้วยนะคะ มาตอนบ่ายสองกว่าแล้ว ร้านปิดห้าโมงเย็น เหลียนหัวบะหมี่ลูกชิ้นทำเอง ตอนบ่ายนะคะ บ่ายสองกว่าคนก็เลยน้อยหน่อย มีขายข้าวต้มปลากระพง แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว ไปเดี๋ยวเรานั่งตรงไหนกัน เรานั่งตรงนี้กัน เดี๋ยวดูเมนูกันนะคะ อ๋อสวัสดีค่ะ สั่งเป็นเส้นบะหมี่สุกี้
ครับ บะหมี่เหลืองสุกี้ครับ
ค่ะ บะหมี่ขาหมู
บะหมี่เหลืองขาหมูครับ
ค่ะ
เอาเป็นบะหมี่ลูกชิ้นล้วนไหมครับบะหมี่ลูกชิ้น
เป็นลูกชิ้นหมู
ลูกชิ้นหมูครับ
ค่ะ
โอเคได้ครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปขอดูในครัวกัน อันนี้เข้าไปถ่ายได้
ได้ได้ครับ
ไหมนะคะ ขออนุญาตนะคะ
เอาเลยครับอันนี้จะลวกบะหมี่สุกี้ขาหมูแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นครับ
เมนูก๋วยเตี๋ยวที่ร้านมีกี่เมนูนะคะ
ถ้าวนๆกันสับไปสับมาเนี่ยยี่สิบกว่าเมนูได้ครับสลับมิกันครับก๋วยเตี๋ยวที่ร้านก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสครับก็ที่ร้านจะทำลูกชิ้นหมูเองครับแล้วก็บะหมี่ก็เป็นบะหมี่ไข่อย่างดีครับสั่งทำพิเศษมาครับน้ำซุปเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยจะเป็นน้ำซุปจากที่เราทำลูกชิ้นมันก็จะได้น้ำลูกชิ้นออกมาด้วยความหอมแล้วก็บวกเพิ่มกับใส่กระดูกเล้งเนื้อหมูลงไปเนี่ยครับก็ทำให้น้ำมีความหอมเพิ่มมาได้อีกแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟสุกี้บะหมี่ขาหมูก็อร่อยครับขาหมูที่ร้าน
ที่ร้านมีขายขาหมูด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อ ก็เป็นข้าวขาหมูก็ได้ หรือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวขาหมูก็ได
ได้ครับ ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวขาหมูได้ครับ
้ โอ้ยน้ำข้นเลยนะคะ
อันนี้จะเป็นพวกเครื่องเย็นตาโฟครับแล้วก็มีหมูหมักหมูสับครับเครื่องในก็จะเป็นพวกต้มเลือดใส่พวกต้มเลือดเนี่ยครับ
โอ้ทางร้านขายหลายเมนูมากเลยนะคะ
หลายเมนูครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวปลาอันนี้ก็จะสับวนไปก็อาจจะเป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นต้มยำสุกี้เย็นตาโฟก็ใส่เครื่องพวกนี้ไปได้ต้มเลือดหมูข้าวต้มปลามีครับ บะหมี่ไข่จะเส้นเล็กครับ
นอกจากบะหมี่เหลืองแล้วก็ยังมีเส้นเล็ก
เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่ครับแล้วก็เกี๊ยมอีครับ
โอ้ใช้ขาหมูวันละกี่ขาคะ
ขาหมูสี่ห้าขาครับแล้วแต่วันครับ
ร้านเปิดขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ร้านเปิดขายตั้งแต่หกโมงครึ่งครับถึงห้าโมงเย็นครับเปิดทุกวันครับ
ราดน้ำขาหมู
ใช่ครับ แล้วเราก็มาใส่น้ำซุปด้วยอีกทีหนึ่ง
ถ้าน้ำขาหมูอย่างเดียวจะเข้มข้นไปนะคะ
ใช่ครับหรือจะเอาเป็นแห้งดีครับ
เออเป็นน้ำก็ได้ค่ะค่ะ
น้ำนะครับ อันนี้จะเป็นสุกี้ครับ สุกี้ก็จะเป็นหมูลูกชิ้นครับพื้นฐาน แล้วก็อันนี้คือน้ำสุกี้ของเราครับ สุกี้เนี่ยจะเป็นสุกี้โบราณครับเป็นสุกี้ใช้น้ำเป็นกะทิแล้วก็เต้าหู้เต้าหู้เนี่ยเราจะเป็นเต้าหู้ของคนในชุมชนนะครับเป็นเต้าหู้โบราณที่เขาทำมาตั้งหลายสิบปีแล้วครับ
ร้านเปิดขายมานานแล้วหรือยังคะ
ตั้งแต่สมัยโบราณเอ่อรุ่นอากงอาม่าอันนี้รุ่นแม่แล้วก็ผมผมกับแม่อยู่คาบเกี่ยวกันอยู่ตอนนี้ก็ถ้าเกิดรวมรุ่นอากงอาม่าด้วยก็ ห้าถึงหกสิบปีได้แล้วครับ
เมนูอะไรขายดีสุดคะ
เมนูที่ร้านจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสครับลูกชิ้นเนื้อหมูลูกชิ้นน้ำใสครับ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวขาหมูครับ แล้วก็บะหมี่สุกี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
บะหมี่สุกี้เป็นหมูนะชามละสี่สิบบาทนะมีหมูหมักลูกชิ้นได้สี่ลูกแล้วก็ใส่ผักกาดขาวเป็นสุกี้โบราณเต้าหู้ผสมกะทิ เป็นเต้าหู้ยีนะคะเค็มๆเค็มๆมันๆเป็นน้ำขลุกขลิกนะเป็นแบบบะหมี่เส้นเล็กๆนะคะ ใส่น้ำตาลทรายพริกป่นให้เผ็ดหน่อย ไม่เปรี้ยวนะรสชาติเค็มมันอย่างเดียว ใส่น้ำส้มสายชู เค็มแล้วนะคะเค็มจากเต้าหู้ยีนะเลยไม่ต้องใส่น้ำปลา ตัวเส้นบะหมี่อร่อยนะเป็นแบบเส้นบะหมี่เล็กๆบะหมี่ไข่ หมูหมักนะคะ เออหมูนุ่ม ลูกชิ้นหมู แต่ลูกชิ้นหมูอร่อยดีนะ เขาขายเฉพาะลูกชิ้นด้วยนะคะ ลูกชิ้นขายยังไงคะ
ลูกชิ้นหมูตอนนี้กิโลละสามร้อยบาทครับ
กิโลละสามร้อยบาท
ใช่ครับ
ค่ะ ลูกชิ้นอร่อย ลูกชิ้นหมู ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนี่ก็สี่สิบบาท ได้ลูกชิ้นหลายลูก บะหมี่ขาหมูชามนี้ห้าสิบบาท ขาหมูหลายชิ้นเลยนะ สาม สี่ ห้า ห้าชิ้นนะ มีเนื้อมีหนัง แล้วก็ใส่ถั่วงอก ยังไม่ปรุงนะคะ ชิมก่อนปรุง รสไม่ได้เข้มจัดเค็มอะไรนะคะ รสอ่อนๆ หวานอมนิดๆอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวไต่ปรุงใส่พริกป่น น้ำส้มสายชู น้ำตาลทรายหน่อย บะหมี่เส้นเล็กมาก เส้นเล็กเล็ก ดูดิ หมูชิ้นใหญ่นะ ขาหมูก็นุ่มนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นเปื่อยหนังละลายขนาดนั้น ถ้าใครชอบเมนูเหล่าก๋วยเตี๋ยว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แต่ถ้ากดกระดิ่งจะมีแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทุกวันศุกร์ค่ะ ลูกชิ้นหมูอร่อยเดี๋ยวสั่งกลับบ้าน เอาลูกชิ้นหมูครึ่งโลค่ะ
ได้ครับ ตรงนี้เลยที่เดียวกับที่ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลยพี่ตรงเนี้ย
เดินไปประมาณกี่เมตรคะ
ที่เจอที่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงเนี้ยไปที่จะเจอสี่แยกที่พี่เข้ามาเลยอะครับ ก็จะเป็นไอติมโบราณครับอ่าเห็นสีส้มๆข้างหน้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดินเข้าไปเลยครับร้านแรกจะเป็นร้านโกยง
อ๋อ ซ้ายมือของตึกส้มนะคะ
ใช่ครับพี่
ค่ะ อ๋อ
ก็จะมีแค่ครับ
ได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับพี่ครับ
รายละเอียดของร้านเดี๋ยวต่ายจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ร้านอยู่ตรงวงเวียนหอนาฬิกาตรงข้ามโรงเรียนเหลียนหัวจังหวัดนครนายกนะคะ แล้วเจอกันวันศุกร์หน้าตอนหนึ่งทุ่มค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่หนึ่งวิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ